สวัสดีครับพี่น้อง พรุ่งนี้เจอกันมีนบุรี สองลำ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งยามมื้อแลงพี่น้อง โอ้ย ลมหนาวมาแล้วบ่นี่ ปั๊มพีที โอ้ บรรยากาศยามแลงแลง ตะเว็นตก เรื่องเดียว ท้องฟ้าโปร่งใส เพื่อครึมๆ คือหนาว ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง ลมหนาวมาแล้ว อันนี้ก็ขึ้นเขาแล้วบัดนี้ ขึ้นเขาสองคัน คันนี้ใส่ลำไย กำลังยกขึ้น เบาๆ เด้อ เบาๆ มันสิพังเด้อ พอ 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 อ้ามกระนุยกำลังดึงเขา อ้ามกระนุย คนขับรถกะแมนหนองคัน คนขับรถแมนหนองคัน เอาใส่ไปเลยติเหรอ แล้วก็ลำไยเต็มๆ ก็ล็อกไว้ติล่ะ มันสิไหลไปไสนั่น เออ ก็ไปตั๋ว ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ